แชมป์ก็คือแชมป์ทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ปบมือรัว ว้าวว้าวแมตช์สุดท้ายของสาวไทยในศึกสั่งลา ส่งท้ายปีศึกป้องกันแชมป์ของเรา คือเล่นได้แบบว่า โอ้โหทำกองเชียร์หัวใจจะวาย ทุกคนกว่าเครื่องสาวๆจะร้อน บอกได้เลยเซตสี่ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ว้าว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 โอ้โหแฟนๆและ เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทย เต็มสนามชาติชายฮอลล์เลยนะคะทุกคน พี่โจก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีทั้งบัตรยืนบัตรนั่งด้วย เรามาดูเซตแรกกันนะคะ การปะทะกันระหว่างสาวเวียดนามกับสาวไทยนะคะ ใครจะได้แชมป์ในสนามสองนี้ เซตแรกนะคะก็ทำตื่นเต้นแล้วทุกคน เรานะคะเล่นได้แบบโอ้โห ไม่อยากจะพูด บุ๋มบิ๋มตีออกพรพันเซตเสีย ไม่ได้นัดกันพลาดอ่ะพลาด บีมก็ตีออกอีกนะคะ โอ้น้องบีมโค้ชยาของเราก็ส่งน้องบีมลงไปก่อน เพราะว่าอาจจะมีอาการดีขึ้นอ่ะนะคะเหงียนเนี่ยก็นำออกไปสามต่อสองนะคะ แถมเราบล็อกตู้เย็นได้ก็เริ่มไล่ขึ้นมาแล้ว จากน้องเพียวน้องเตย โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าตู้เย็นก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเหมือนกันนะคะ เกมสาวไทยก็เริ่มกระดึบเข้ามาเรื่อยๆ โค้ชเหงียนนี่ต้องถึงกับขอทำเอาเลยอะนะ แต้มก็ไล่มาบอลส่งบอลสั้นเราบอลสั้นเตยเราก็ตีไปฝังๆนะคะ เขาเนี่ยบอลแรกเราไม่ดีนะคะสำหรับเซตนี้เขาก็เสิร์ฟเจาะเราด้วย เรารับบอลไม่ได้นะคะ เกมบล็อกเรามาดี น้องแนนนะคะเริ่มมานะคะ เราก็ออกนำสิบเจ็ด สิบสอง นะคะ เวียดนามเปลี่ยนเอาตู้เย็นออกเพราะว่าวันนี้โอ้เซตแรกตู้เย็นโชว์ฟอร์มไม่ได้เลยนะสำหรับเวียดนามได้บอลเคาะลงกลางหลายลูกมากๆณจุดๆนั้น เราก็ยังแก้บอลรับไม่ได้นะคะสำหรับเซตนี้ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า โอ้โห เปลี่ยนรุกหน้าสามลงมานะคะ โมเมลงมาคราวนี้แล้วทุกคน เกมเปลี่ยนครับ โมเมลงมานะคะ ก็ได้แต้มเลยนะ ขอ challenge ก็ได้แต้ม ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด บล็อกได้อีก set point แรกนะคะ เขาก็จ่ายบอลเร็วนะคะ ได้แต้มตามขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ และโมเมก็ปิดเซตแรกไปด้วยบีหลังสวยๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ทุกคน โอ้โห เรียกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ คือน้องโมเมเนี่ยลงมาก็ได้แต้มเลยนะ challenge ได้บล็อกได้และตีปิดเกม เซตที่สองมานะคะ เราก็ยังส่งโมเมลงไป เขาก็ส่งตู้เย็นลงมาใหม่เหมือนกัน เอาละตอนนี้นะคะ ต่างคนต่างก็เล่นไม่ได้นะคะ ตู้เย็นลงมาแรกๆก็เล่นได้ แต่สุดท้ายก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจะตีติดบล็อกเราด้วยนะคะ เขาตีออกด้วย ในช่วงของปลายเซต set point ของเรา เขาก็รับบอลล้นมาเตยก็ thank you สิคะตบจบเซตสองไป ยี่สิบห้า สิบเจ็ด นะคะมาเซตสามไทยออกนำแล้วนะสองต่อศูนย์เซตเซตที่สามนะคะไหลหลังมาเน่งๆเตยนะคะโอ้โหแบบน้องเตยเรามานะคะเซตนี้สี่ต่อสามนะเซตที่สามเนี่ยนะคะสาวตู้เย็นเปลี่ยนไปเล่นหัวเสานะใส่หัวเสามาเต็มๆโอ้โหเรียกได้ว่าหนักจริงหนักจริงขอบอกเลยนะเหงียนก็นำสิบเอ็ด แปดนะคะเราก็เอาน้องไก่ลงมาแล้วก็ได้แต้มนะสิบสอง แปด สิบห้า เก้าตู้เย็นนะคะตีหัวเสาได้แต้มอีกแล้วเราจะบล็อกไม่อยู่เลยนะคะไทยก็ขอทำเอานะเราเนี่ยโดนนำเยอะมากๆเลยสำหรับเซตนี้นะคะยี่สิบ สิบเอ็ดทุกคนโอ้โหแล้วเราก็เปลี่ยนน้องอมสินลงมานะคะบุ๋มบิ๋มกับน้องเพียวก็รับบอลชนกันอีกโอ้โหบอกเลยบอลแรลลี่นะคะบุ๋มบิ๋มก็ผลักบอลไปยาวหลังสวยๆนะยี่สิบเอ็ด สิบสี่นะคะเราก็ตามเวียดนามเวียดนามขอทำเอาเซตนี้ตู้เย็นเนี่ยเปลี่ยนมาเล่นหัวเสานะทุกคนบอลแรกของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะตู้เย็นบิดมุมตรงตีออกไปเองอีกบุ๋มบิ๋มตีติดบล็อกยี่สิบสาม สิบแปดบุ๋มบิ๋มนะคะตี บี ทับ เอ็กซ์ โอสวยมากตามขึ้นไปเป็นสิบเก้า ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ สิบเก้านะคะบุ๋มบิ๋มตีติดบล็อกตู้เย็นโอ้โหนะคะยี่สิบสี่ สิบเก้าตู้เย็นเสิร์ฟบอลแรกเข้าเน็ตเราแก้ไม่ได้เกมยี่สิบห้า สิบเก้าโอ้ เปลี่ยนตำแหน่งได้ผลนะคะสำหรับการแก้เกมของเวียดนามในเซตที่สามนี้นะคะ สองหนึ่ง ทุกคนมีเซตสี่จนได้สินะประเดิมแต้มแรกไปด้วยสามเมตรหลังของน้องบุ๋มบิ๋มนะคะโอ้สวยมากๆเลยโมเมก็ยังลงมานะชมพู่ลงแล้วเราก็บล็อกตู้เย็นได้แล้วทุกคนโอ้เซตนี้บอกได้เลยเรามาแบบสวยๆออกนำไป สี่ศูนย์ ครับไทยนำจนเวียดนามต้องขอเวลานอกนะตู้เย็นเนี่ยก็หยอดไม่ผ่านนะคะแถมสามเมตรก็ตีไม่ผ่านอีกนะคะเรานำ หกศูนย์ แน่ทุกคนเขาระเบิดไข่ไปด้วยไหลหลังนะคะหนึ่งต่อหกบอลแรกเนี่ยเรามาดีมากๆเลยสำหรับเซตนี้น้องชมพู่ก็เลยปล่อยบอลสูตรดีครับรออะไรแปดต่อสามครับพักกันสักครู่แฮะไม่ใช่ผู้บรรยายโมเมนะคะสะใจมากเลยบล็อกตู้เย็นได้ทุกคนและเซตนี้นะคะโอ้บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นลูกไหนนะคะไทยก็เล่นดีมากๆเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วเซตนี้เล่นดีมากๆเลยนะคะเป็นแต้มของไทย สิบสาม เก้า บุ๋มบิ๋มตีหัวเสามุมตรงอีกโอ้โห สิบสี่ เก้า โมเมสามเมตรหลังลงไปแบบสวยๆอีกโอ้โห สิบห้า เก้า เรียกได้ว่าแบบสุดยอดจริงๆนะฝั่งเวียดนามเนี่ยทำอะไรก็เสียหมดนะลำดวนก็ฟาวอีกนะคะไทยก็ออกนำไปเป็น สิบหกต่อเก้า เซตนี้นี่บอกว่าบอกได้เลยว่ามาดีมากๆโมเมมาอีกแล้วนะครับเซตนี้ตู้เย็นก็ล้มนะคะล้มแล้วล้มอีกนะคะเดี๋ยวไปเก็บภาพ สิบเจ็ดต่อเก้า นะคะบอลแรกเรามาดีด้วยทับ เอ็ก ก็มาดีครับบุ๋มบิ๋มฝังฝังโอ้โห คือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับเซตนี้ เวียดนามเสิร์ฟติดเน็ตอีก สิบเก้า สิบเอ็ด ไทยนำโอ้โห บ้าบอ แล้วก็บีแทรกบุ๋มบิ๋มตามมาอีก โอ้โห เป็นแต้มสิครับ จนเวียดนามต้องขอเวลานอก ยี่สิบต่อสิบเอ็ด ทุกคนเรานำเยอะมาก ตู้เย็นก็ตีออกอีก โอ้กดดันกดดัน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง เวียดนามไหลไหลสั้นติดบล็อกเพียวอีก โอ้โห ยี่สิบสอง สิบสอง ทุกคนเวลาเวียดนามก็ใช้หัวเสาตู้เย็นอย่างเดียวเลยนะคะ ใส่มาหนึ่งลูกสองลูกติด โอ้โหติดเรานะคะ หัวเสาน้องเพียวสวยๆนะคะ ไทยเป็น match point และติดบล็อกที่ครับรออะไร ตุ้งๆนะน้องเตย ปิดแมตช์ไป ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า สรุปนะคะ สาวไทยก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ เย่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 สามต่อหนึ่งเซตนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบห้า ก็เรียกได้ว่าได้แชมป์สนามสองไปนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ทั้งกับนักกีฬาแล้วก็โค้ชด้วย แล้วก็แสดงความเสียใจกับสาวตู้เย็นด้วยที่วันนี้เล่นไม่ออกเลยอะนะคะ ทุกคนบอกได้แบบนี้เลยนะคะว่าสาวตู้เย็นมาจบเกมนะคะ จบชีวิตที่นี่เลยนะคะสำหรับ ซี วี ลีกสนามสองประเทศไทย คือโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยทุกคน ถึงแม้จะมีบางลูกที่แบบโอ้โหตีหนักมาก แต่ว่าก็เล่นเสียเองเยอะมากจนโค้ชเหงียนตุนเกียรติเนี่ยต้องเปลี่ยนออกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้อ๋อพี่โจฝากอวสานตู้เย็นของพี่โจด้วยนะ ติดตามความคืบหน้าของสาวตู้เย็นดูซิว่าไทยนะคะจะสามารถจัดการกับสาวตู้เย็นได้หรือเปล่านะคะ วันนี้มีล้มไปหนึ่งลูกนะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่ามีคลิปมีไฮไลท์อะไรจะโผล่จะตุงหรือเปล่า ขอบคุณแฟนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเชียร์และส่งกำลังใจให้กับสาวไทยนะคะ นี่เป็นแมตช์สุดท้ายของปีนี้แล้ว หกเจ็ด นะคะ พบกันใหม่ปีหน้าติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของสาวไทยนะคะวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยใน JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนและให้กำลังใจพี่โจมานะครับ เจอกันปีหน้าจ้า ไม่ใช่ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพี่โจจะเอามาฝากนะคะไทยแลนด์ก็มาดิครับ ครับ